มาเข้าฝันว่าผมมีพระทองลูกหนึ่งผ่าออกมามันมีตัวเลข6ตัวไม่เคยถูกเลขมา4 ปีแล้ว
บอกว่าจะเอาพิซซ่าให้9ถาดค่ะ
อุ๊ย
<laughs> สงสัยเจ้าสัวจะอยากกิน
ผมขึ้นมายืนอยู่ข้างๆน้องกุมารเจ้าสัวเฮงแล้ว ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อนายครับ
มาจากไหนเอ่ย
พระราม2ครับคันแรกผมมานะผมไม่ได้มาไหว้ครับแค่มันเดินผ่านพอกลับไปมาเข้าฝันว่าผมมีพระทองลูกหนึ่งก็มาถวายที่ข้างในถวายเสร็จพอผ่าออกมามันมีตัวเลข6ตัวเขาบอกว่าถ้าเสร็จแล้วให้มาแก้บนนะไม่ถูกก็เลยไม่ได้มาหลังจากนั้นผมก็ไปซื้อรถมาได้ทะเบียนรถมาก็โตกันก็เลยซื้อ95ผมก็ขอผ่านทางโทรศัพท์บอกเขาว่าถ้า
เออ
ผมถูกเดี๋ยวผมก็จะมาแก้บนแล้วก็จะมาทำบุญที่นี่
เออ
แล้วก็เลยถูกจริงครับ
ถูกจริงๆเลยนำอะไรมามั่งวันนี้นำอะไรมาแก้บน
ครับ มีพระทองกับน้ำแดงครับไม่เคยถูกเลขมา4 ปีแล้ว
จนมาถึงที่นี่
ใช่ครับ
เปิดทรัพย์รับโชคเลย
ใช่ครับ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากสมุทรปราการ
ขออะไรไปเนี่ย
ขอให้ถูก3ตัวตรงค่ะ
ขอทางไหนอ่ะ
ขอทางเนี้ยค่ะมารอบที่แล้วค่ะ
อ๋อทางนี้ มารอบที่แล้ว
ได้3ตัวตรงค่ะ
ตรงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ บอกว่าจะเอาพิซซ่าให้9ถาดค่ะ
ใช่ อุ้ย
<laughs> สงสัยเจ้าสัวจะอยากกิน <laughs> เห็นเขาบอกว่าให้ขอทางออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าเราก็อยากจะมาขอโดยตรง ก็เลยมารอบที่แล้วก็เลยได้ค่ะ
เออ
ก็เลยกลับมาแก้ เดี๋ยวจะเอามาให้อีกรอบถ้าได้อีก
นี่
<laughs> เราเชื่อค่ะเชื่อในเรื่องนี้ค่ะ
อือหือ
มาแล้วก็ได้จริงๆค่ะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะต้องมาลองค่ะ
ว่าไง จ้ะ
ถึงจะรู้
เออ